เต กามาวินยา สังฆปิตกา ผู้ผ่านจากกาเล เจ้าแม่ธรรมกติกาเอาดีคาออก เสขาคามอ ศีลสมาธิวรเจปัญญา เสขาสามปา ยากัมมาลีลีงามงามแล เสกิกาโต นามือใจดีสมวานมอควายเนตราตุกลาสังเล ธรรมกานิโก ในสัมทุกขเลสมุตยา ในสัมเป็นนิโรธมากา ตราเจ้าธรรมายาวานาย มอควายเนจีกว่า เจ้าสาลาธรรมกติกาเอาดีคาซา ธรรมกานินา ยกนางสองปานผู้จักมาแล เป็นสุเป็นหาวกับเมากันอยู่ตั้งเสียงเสียาว พายุเส้นดังลานอย่างกาสัสลากันอยู่แล คาดีคาตกายิงตกาใจเอาเขาตั้งเสียงยาว ที่ลายา กาไลหกพันโลกิโลกุตลา อาจุสองฐานานัน ยอแค่เคมา จางโจออกพ้นมนต์หลอดโลกาสังสลา ตานาวุตุคาเล สุขาวา จางเหปันตังทุกขา สังปันตังกาเยสันติสุขา อามาตาติเนปันเล ธรรมะ มาสีดา โพสีดา เนปันลิยา ธรรมะลามยาสิปานัน ธรรมะมะมะกานัง มีใจจึงใส หายหุตลาแม่กูวันไหนแล กาลีคากายิกาใจเอาเขาเจอใน เกเสตุ ไว้ใจสัตตาเอวันกรุณาจึงสร้างเสเล หายหายแม่อเวสาตัน หายมิ่งอย่างเวสาแรงนาน อ๋อ สาวจีเดออกยา แยกธรรมาในเสกันติคานอ สา ธุสา ธุสาธุ
เมื่อในปี Buddha ศาสนามุนคำพระเป็นสาวไหลมาเยาสองห้าปากห้าสิบสี่ ปีโกสานิเนสักลิตปีเมืองไหลมาเฮงสามปากสี่สิบสอง ปีไตเป็นเปียนสองเหงปากปลายหก เป็นเลือนสาม เออเลือนสี่ ไตหมา หนึ่งคำเป็นวันนั้น เตรียมตอบลิก ธรรมเดียกำทวน ห้าสิบสี่ และคนไข่ลิก สามสิบเอ็ดปอปัจจุบันไหนตกเฮา อันเป็น มุนเจ้า ไหลมาปูสามเมตตาตรากริตะกาวเขาวัน ปัทมาไหนนะ ก็เบื่อเกซูเสียเจ้าหลวงเฮา เจ้าเสียหลวงเฮาแลจัง เจ้าคู่เฮานันตมิทา ก็เบื่อ ใครเฮามาปูสามเมตตา ตราติตะกาวเขาในมุนเจ้าก็ ไล่เปลี่ยนหึมเปลี่ยนเหตาก็ไล่มาคัดสาปูสามเมตตา เหิงโบเป็นกุศลกรรมปรมีกว่าซ้อมกันแทงไหนน้ำตลาเฮาหมุนเจ้าเมื่อในได้มันเป็นรองอันปันแห้งตลา เอ่อตลาใน มันดำรองนะไหนใครเป็นรองตลาก็หนังเก่านะ เอ่อปันแห้งเสือตะเก่าเขาอันไรเฮ็ดไรสั่งมาทั้งหมดมันเปลี่ยนฉะนั้น ก้อยกะกะสู่เฮาหา ตีถ่อมตรากว่าใน เฮาอ่อนกันคบค้นวนหักกุ่งพระเป็นเจ้า เฮียมกาวันนั้นเก่าถึงอันเป็น คอเยืองอานอันพระเป็นเสาตังตำไว้ <coughs> ตาตีโหลด ตาตีโหตราอันวันนั้นนะมีอยู่หาขอกดินายพอเขา นึกถึงในก็ เขาว่าถึงในก็เขานึกถึงกลุ่มพระเป็นเสากลุ่มตราเป็นเสาซ้อมกัน กบเสื้อในเขาอ่อนกันยกมือให้ก่อนหมุนเสาตีว่า Buddha โสภควาโพธายะธัมมังเตเสติ แก่นเสาเป็นพวนหูหันดีงามยามเหลียวหันเฮาหาหูแลงหัน เสาเฮาสึงโห เสาเฮาสึงโหปันตราเมธรรมา ทันโต โสภควาธัมมทายะธัมมังเตเสติ แก่นเสาเฮาเป็นพวน พึกมาลีลีเหินเฮาหากุนผีพึกจอม เสาซึ่งยอมโหลด ธรรมา สันโต โสภควา สมถายะธัมมังเตเสติ แก่นเสาเป็นพวนยิ้มเย็น ลีเป็นเนเกตอนเหินเฮาหาเสือนอนไหลยิ้มเย็นเฮากัดเย็นสิงโหลดธรรมา ติโนโสภควา ตารนายะธัมมังเตเสติแก่นเสาเป็นพวนคำปุญญาผ่านกว่า กอบขหันเฮาหาเสตกาสตวา ไหลคำปุนออกลอดซึ่ง ไหลโหเกชด เนกว่าตาลาม ปรินิพุโต ปรินิปานายะธัมมังเตเสตินะปรินิพุโตโสภควาปรินิปานายะธัมมังเตเสติ แก่นสาวเป็นพวน ลับมาหมดเย็นเดียว ก็ใครเฮาพีสังสัตกุลไหล ลับเย็นลดกลางเข็นซึ่งโหลดธรรมติสนาม หาโคกัฏฐอันว่ามาใน มันเป็นกังเสือแก่นเศร้าดำวัง ปืนเนปือตีสังลางเนตั้งเฮกุนพี เฮ น้ำหอตังดีเป็นกบมหากรุณาแก่นเศร้า กบไหนเฮาหาอ่อนกันยกมือไหวกึดคนว่นหดสอมยศศาสนาเลธรรมะธรรมะเกียนเจ้ากุงเกาเยอนาเฮามันตูสอดกว่า กุลลับสัมปู ทูเตมุนเงาเฮาพร้อมกันว่าสาธุกันลาสู่เฮาที่ในก่อนเยาสู่ให้สู่น้อง ก็ที่ไหนมันเป็นความอันเป็นเจ้าเสียโดไทยบ้านหนึ่งเตรียมไม่เป็นปาลีเป็นความยองกุ่งกุนหมุนเงาพระเป็นเจ้าเฮาหมุนเจ้าขึ้นออกมาเฮ็ดเปลี่ยนเตียนอ่าเตียนเฮาจับซบง่ายเฮ็ดเป็นหลังกาใต้เฮาที่ว่ามันไปจับซบเฮาหมุนเจ้าอ่ะมันหาหาเตรียมไว้ก็เลยถึงเอามาวางไอ้วางปากนาในโหในตะกาวเขานะเออก็เพื่อเส้นไหนนะตลาพระเป็นสอนโหมาไหนเนาะมันเป็นกลางเสือพระเป็นสหเยาตาโหเนี่ยโสเพทปรมีมาสีสังขีปายเสียนกำผัดคำทุกข้าขันเสืออ่าอำด้วยหันส่วนดูเสาเก่าเย้าเฮ็ดสั่งมาสร้างปรมีมานวาไหนก็ปือเป็นตั้งยังอันหาโคตาสัตวะกัจเจนในเฮาเนี่ยนะ Buddha โสภกวาโพธายธรรมังติเสติแก่นเจ้าเฮาในหู้หันมาอันตังเฮาเมื่อมันเจ้าอ่าไลสปิญญตัญญาณหู้หันยาวเพราะว่าในนังหือเฮาหาที่หู้หันเจียงแรงนั่นในก็มันสมอยู่ยังว่าสองขึ้นฮอในเฮายาวนะอ่าสันโตตันโตโสภกวาธัมมตยธัมมังติเสติวะพระเป็นสหนะเป็นผู้พึกจ้างมาหลีงามเหยานะก็เพื่อใครเออสัตวะเฮาหาตั้งหลายในไรพึกจ้างเหมือนมันเจ้าเลยมันสมยุ่มยังสั่งยอมให้แหละขามตุกขขันเจอเลยโหตลามาสี่สิบห้าวายเอาในโหปันเฮาเสื้อไหนนะเออสันโตโสภกวาสมาทยธรรมังติสิติเออพระเป็นสาวไหนมันเสายิ้มเย็นเหลียวนะเป็นพวนยิ้มเย็นดีกัดเย็นดีอยู่แล้วนะก็เพื่อใครเฮาหาเสียตกะในเป็นผู้อันกัดเย็นดีเฮาเลยทบยาซึ่งนั้นในมันเสาจึงเปียในตลาวันไหนนะติโนโตโสภกวาวตารนายธรรมังติเสติพระเป็นเสานั้นเป็นพวนคำป้นเยาในสัมสารนะเป็นก้อนป้นเยาผ่านกว่าเยายาที่ว่ามันเสาใครคือสัตวะตั้งสิ่งตั้งหลายนะเฮาเลยคำป้นหนังมันเสานั่นแหละสังที่ห่อนะข้อที่สี่ข้อที่ห้ามาปรินิปูโตโสภกวะปรินิพพานายธรรมังติเสติก็เพื่อว่าพระเป็นเสาไหนเข้าสู่เตียนกัดเย็นเดียวเลยนะใครเฮาสัตวะทั้งหลายในเข้าสู่เตียนยิ้มเย็นดีนั่นแหละมันเสาสองได้ห่อในยาวในเป็นคออันหาคอในเป็นตั้งเยืองอันมักหมายตำตีอันพระเป็นเสาไว้ในสัตวะทั้งสิ่งทั้งหลายก็เบื่อมันเสาตำวางมาสนายาวไหนเฮาหาเสาขาก็สองไรอ่อนกันมีศาสนามาคู่สักลองดีลองจ้ามานะอันเราเป็นอ่าบท อ่าอันเลเป็นกามดีกามให้ซากว่าที่เลยเวียนเวซื่ออันวังก็มีมานะก็ไหนแล อันเฮาหาเจ้าขาเลยมาเกิดฮบทบยาอยู่ในเมื่อเหลียวใน มันเป็น กามเฮาเหยานะกามเฮา มาเกิดฮบทบยา กาปานมันในมันนำหนานะ มันยุ่งยากสุกสักหนาละเพราะกาเกิดญาเตียนมีศาสนาก็หูเหยานะที่เป็นซื่อกว่าก็หูเหยา ศาสนาเฮา เป็นอันสั่งสอนมา เป็นรองตราอันดีเขาก็หูเหยานะที่ไรเงื่องเมซื่อก็หู ก็เพื่อไหนแลอันเสียเสาเกซูเฮา เสียเสาหลงเฮาตังตมา การเห็นดิการสอนปริยัติในก็ เป็นการเผยแผ่ธรรมะตราเฮา ก็เพื่อว่ามีตึกสอนดีเข้าไหน สองมีสังขายาน เสียมเล็กเสียมใหญ่นะสองเขามาสู่กดีเนอ อ่องจองตึกสอนดิธรรมโมที่เฮาเลยมาสอนมาเห็นกว่า อยู่กูดีกูตังโกดีโกตังให้มาหามาสอนมาเห็น เออเนอแสดงก็ป้าห้องเหมือนเจ้าป้าหนึ่ง อันมาอยู่กันในเต็มเล็กเป็นเจ้าสั่งอ่อนเล็กๆแฮะ เออตรงไว้พระราคนนั่งปลายบนปุ่นเนี่ย เออเขาก็มาอยู่หึงหลายปีเหมือนกัน ก็เพื่อฉะนั้นในไหน เป็นที่ ปึงอิงในศาสนาเตเตว่าในปอดออกคงเฮา อำว่าตีนักเก่งตุงเฮาก็ตั้งตีสี่เหรียญก่อนกันมาสอนมาเฮียนอย่างนั้น ก็เพื่อจะได้เป็นเรื่อง ลำลองสำคัญที่เตว่ากำเดียวอัน ธรรมโมดีเอาไหน เมื่อมาสอนมาเฮียนอย่างเพราะว่าจะไหนก็ กำพองก็ปอกว่า กาสิบสอนเฮียนแทงก็มี อำสิบสอนเฮียนแทงกว่าเป็นมุนเจ้ามุนจ้างอยู่กว่าเป็นเจ้าสลาก็มี กว่าอยู่ตั้งตีสี่เหรียญ ซ้ำอำกว่าเป็นมุนเจ้ามุนจ้างให้แหละกว่าเป็นก้นเฮือนอยู่ก็มี ก้อยกากว่าทับเป็นก้นเฮือนก็เย้าเป็นอีสังก็เย้าอ่ะมันเป็นตราธรรมะตาเพตุน โปว่าอะไรมาศึกษากริในหูเต็มหูตลา อ่าก็ในแหละตีเฮาในมันลุกกะตีเฮาในกว่ากำนำนำกูตีกูแหลนแต่เลยว่าที่เฮาในมีเกสุเหยานะเกสุเหยา เอ่อสังขายานมาศึกษา สอนเห็นเอากาดังนำ ก็เพื่อสไหนแลตีเหลาตีเหรียญว่าในก็ เป็นกุนเฮือนโกหลี <coughs> สังขายานโกหลี เฮาที่เลยว่า มาศึกษา หาด